สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Google TV นะครับหรือ Android TV ให้จำค่าเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ เป็นการเลือก Input ให้ทีวีเล่นช่องเดิม ช่องล่าสุดที่เราปิดเครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะปิดเครื่องเราดูในช่องไหนอยู่นะครับ ดูในโหมดไหนอยู่ให้จำค่าที่เรากำลังใช้งานนะครับ ไม่ให้มันเด้งขึ้นมาที่หน้า Google Home แบบนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเราซื้อทีวีไปให้ผู้สูงอายุนะครับ ใช้งานที่ต่างจังหวัดนะครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรกก็ต้องมาทำการเลือก Input นะครับ เลือก แหล่งสัญญาณนะครับ เพื่อให้สามารถดูทีวีได้นะครับ บางท่านก็อาจจะทำไม่เป็นนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาสำหรับทีวีรุ่นใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราเปิดอยู่ในโหมด Live ที วี นะครับ หรือว่าทีวีดิจิตอลนะครับ ที่เราต่อเสาอากาศต่อเสาสัญญาณก้างปลาเข้ามานะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นผมกำลังดูทีวีนะครับ ในโหมดทีวีดิจิตอลนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำการปิดเครื่องครับ เดี๋ยวรอปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ลองเปิดขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อนๆต้องการให้จำค่าแบบนี้ใช่ไหมครับ บางท่านเจอปัญหาก็คือ ปิดเครื่องแล้วนะครับ ปิดสวิตช์เปิดขึ้นมาใหม่ทีวีไม่จำค่าช่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันครับ โอเคนะครับ ให้กดที่ปุ่มตั้งค่านะครับ โอเคนะครับ ก็เห็นแถบขาวๆไหมครับ ก็ให้อยู่ด้านบนนะครับ ตรงปุ่มฟันเฟืองนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็อยู่ที่เมนูฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้เลื่อนลงมาที่เมนูตั้งค่าระบบนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ที่เมนูกำลังไฟฟ้าและพลังงานนะครับ เลือกกำลังไฟฟ้าและพลังงาน กดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกที่ด้านบนเลยครับ ลักษณะการทำงานเมื่อเปิดเครื่องนะครับ เลือกลักษณะทำงานเมื่อเปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับ มันจะมีให้เลือกเป็นหน้าจอหลักของ Google TV กับ Input ที่ใช้ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆก็เลือกที่ Input ที่ใช้ล่าสุดครับ อ่าแค่นี้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่เราอยู่ที่หน้าจอโหมด Live ที วี นะครับ หรือว่า Digital ที วี เดี๋ยวผมจะลองกดปิดเครื่องนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ไฟดูนะครับ ตัดแหล่งจ่ายไฟนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเปิดทีวีครับ on ทีวีขึ้นมา มาดูกันว่าระบบจะจำค่าเดิมช่องเดิมเมื่อสักครู่ที่เรากำลังดูล่าสุดได้หรือไม่นะครับ หรือว่ามันจะเด้งไปที่หน้าจอ home เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอมันบูตสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นทีวีสเปคไม่ได้แรงครับ จะเปิดเครื่องอาจจะช้านิดนึงครับ มาแล้วนะครับ Google TV นะครับอ่ะรอดูครับ อันนี้เราตั้งค่าเสร็จแล้วเราไม่ได้กดปุ่ม power อย่างเดียวนะครับ เราทำการถอดปลั๊กนะครับ หรือว่าปิดสวิตช์ไฟนะครับ มาดูว่าทีวีเปิดขึ้นมา จะมาอยู่ที่หน้าแรกหรือว่าจะกลับไปที่ช่องเดิมที่เราเปิดไว้นะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ ทีวีเปิดขึ้นมาในโหมด Live ที วี นะครับ Digital ที วี ที่เราเปิดล่าสุดก่อนที่เราจะปิดเครื่อง หรือว่าก่อนที่เราจะถอดปลั๊กนะครับสำหรับท่านที่จะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ที่ต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าให้ผู้สูงอายุใช้นะครับ หรือว่าท่านเองก็ขี้เกียจนะครับ มาเลือก Input ใหม่ทุกครั้งตอนที่เราทำการเปิดทีวีก็สามารถตั้งค่าตามที่บ่าวเอ็มได้แนะนำไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถแก้ไขปัญหาได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว เอ็ม DIY ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ